สวัสดีค่ะ วันนี้เราพบกันอีกแล้วนะคะ กับสารเพิ่มประสิทธิภาพเวอร์แพนสูตรไอออนและเวอร์แพนไคโตซานของบริษัทเวิร์คคลาสอินโนเวชั่นค่ะ วันนี้เราอยู่ที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ ที่นี่เป็นดินแดนที่ผลิตส้มที่มีชื่อเสียงนะคะ ที่เราทราบกันดีก็คือส้มสายน้ำผึ้งวันนี้เราอยู่ที่สวนของใคร เดี๋ยวเราไปพบเจ้าของสวนเขาเลยค่ะ เรามาพบกับเจ้าของสวนกันเลยดีกว่าค่ะ เรามารู้จักกันดีกว่าว่า ชื่ออะไร และที่นี่คือหมู่บ้านอะไรอยู่ที่ไหนยังไงนะคะ
ผมชื่อพ่อน้อยดีกันยาเลย อยู่บ้านมุงชุมหมู่10ตำบลม่อนปิ่นอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่
ที่เนี่ยค่ะพ่อที่สวนของพ่อเนี่ยปลูกส้มทั้งหมดเนี่ยกี่ต้นคะที่นี่
ประมาณ 4,000 ต้น
4,000 ต้น อายุเท่าไหร่ละคะ
เฉลี่ยแล้วคงจะ8 ปีนะ
8 ปีเฉลี่ยใช่ไหมคะ8 ปี
8 ปี
แล้วก็ได้ยินมาว่าพ่อซื้อเพิ่มอีก
อ๋อซื้อเพิ่มอีก4 ไร่
<laughs> 4 ไร่นี่กี่ต้นคะพ่อ
ก็ประมาณ400นะ
ประมาณ 400
400 300 กว่านะ
300 กว่าก็ประมาณ 4,000 กว่าต้นเนาะค่ะ แล้วที่ซื้อใหม่เนี่ยอายุส้มประมาณกี่ปีคะพ่อ
3 ปีกว่า
3 ปีกว่า ก็คือตรงนี้ใช่ไหมคะเนี่ยที่ว่าต้นเล็กๆขนาดนี้เนาะอ๋ออันนี้ก็คือประมาณ3
ตรงแปลงนี้แปลงนี้แปลงนี้แหละ
ปีกว่า
ใช่
ค่ะ แต่ว่าอีกแปลงหนึ่งก็คือที่อายุ10 ปีนี่จะอยู่ตรงขนาบข้างเลยใช่ไหมคะพ่อ 10
ขนาบข้างเลยขนาบข้าง
ที่ว่าเกือบ 10 ปีเนาะ
หา
ก็คือแปลงนี้จะอยู่ตรงกลางใช่ไหมคะ
อยู่ตรงกลาง
แล้วก็เนี่ยค่ะทำไมพ่อถึงเปิดใจใช้ผลิตภัณฑ์ของเราล่ะครับเวอร์แพนสูตรไอออน
ก็แรกๆก็มีทีมงานขึ้นมาเที่ยวหา
ค่ะ
แนะนำก็ลองใช้หน่อย
ค่ะแต่หมายถึงว่าต้องลองใช้เพราะอะไรแสดงว่าส้มมันมีปัญหาหรือยังไงบ้างคะที่
ก็ประมาณนั้นแหละ มันเริ่มมีอาการ ชีดผอมไปเหลืองไป
เหลืองอ๋อใบเหลือง แล้วการให้ลูกของเขาล่ะคะการให้ผลผลิตเขาเป็นยังไงบ้างคะพ่อก่อนใช้เนี่ยตอนนั้น
ก่อนใช้ไม่ดีนะ
คือไม่ดีก็คือว่าผลผลิตก็คือไม่มากใช่ไหมคะ
ไม่มากไม่มาก
แล้ว เห็นพ่อเล่าให้ฟังว่าเก็บได้แค่ครั้งเดียว
เก็บปี
ครั้งเดียวปีนึงก็ครั้งหนึ่งก็จบเลย
ครั้งหนึ่ง จบ
หมดเลยม้วนเลย
ม้วนเดียว
<laughs> ม้วนเดียวค่ะอาการเหลืองของส้มมันเกิดจากอะไรอะคะจริงๆแล้ว
ก็ตอนนั้นก็จับผิดจับถูกเนาะพอดีได้ยาตัวนี้มามันก็ดีขึ้นไง
ค่ะ อ๋อดีขึ้นแล้ว
แต่ก็ดีขึ้น
ต้นทุนล่ะคะพ่อ
ก็ลดลงลดลงเยอะลดลงเยอะ
เมื่อก่อนเนี้ยต้นทุน พอตอนนี้พ่อก็มาใช้ของเราใช้ได้นานแค่ไหนแล้วคะพ่อ
ใช่ ก็6-7 เดือนได้ฮะ
1 ปี
หนึ่งปีเนาะประมาณ1 ปี
อ๋อใช้มาแล้ว1 ปีค่ะใช้มาแล้ว1 ปีก็เนี่ยคือที่เราเห็นก็คือ ผิวก็จะดีขึ้นใช่ไหมคะดีขึ้น
นะดีขึ้น ผิวใบดีขึ้นหมดนะดอกเดิกสมบูรณ์ดี
ค่ะ แต่เท่าที่เห็นนี่พ่อมันมีออกดอกอีกอะค่ะแล้วก็มีลูกเขียวๆก็มี
ออก <laughs> ถัดมา
อันนี้ก็คือมันกำลังจะเป็นรุ่นต่อไปใช่ไหมคะ
ใช่
อันนี้พ่อเก็บไปกี่ครั้งแล้วคะอย่าง
สองรอบละสอง
สองรอบแล้วแต่นี้สองรอบนี่ก็คืออันนี้ก็จะเป็น
รอบที่สาม
รอบค่ะรอบที่สามแล้วก็ยังมีอีกเขียวๆอีก
มี อยู่
ที่กำลังอันนี้รุ่นนี้จะเก็บได้ตอนไหนคะพ่อ
ก็อีกประมาณ 2-3 เดือนนะครับ
2-3 เดือน
มันก็ไล่ๆกันมา
แล้วก็มีออกดอกอีกค่ะ
ออกดอก
อันนี้ก็คืออีกรุ่นหนึ่งเนาะค่ะช่วงนี้ก็จะเก็บได้ประมาณเดือนไหนคะที่มีดอก
สรุปแล้วก็คงจะเก็บทั้งปี
เก็บทั้งปี <laughs> อ๋ออันนี้เขาเรียกส้มทวายค่ะอ๋อนี่เป็นส้มทวายเนาะเก็บได้ทั้งปี
แต่ว่า
แล้วอันนี้พ่อคือพ่อเก็บวันหนึ่งเท่าไหร่คะเนี่ย
ช่วงนี้ก็เก็บประมาณวัน100 กว่าตะกร้า
100 กว่าตะกร้า
คือว่าถ้า คนงานช่วงนี้มันหายาก
อ๋อก็ต้องรอเขาด้วยใช่ไหมคะ
คนงานหายาก มันฤดูที่เก็บเกี่ยวเขาก็ไปของเขาอ่ะ
อ๋อ
ไปของญาติบ้าง
ก็คือเก็บวันละ100 กว่าตะกร้าอันนี้พ่อเก็บมากี่เดือนแล้วคะเนี่ย
เดือนกว่าละเดือนกว่า
<laughs> เดือนกว่า100 กว่าตะกร้าเป็นเวลาประมาณเดือนกว่าก็ประมาณ
เกือบ2 เดือนแล้วนะ
เกือบ2 เดือน ก็คือประมาณ50 วัน50 วันวันละ100 กว่าตะกร้าตะกร้าหนึ่ง22 กิโลเหรอ
22 กิโล
22 กิโล
มันปีนี้นะพูดถึงกำไรก็จะได้อยู่
ค่ะ ค่ะ
ได้ไม่เยอะคือว่าเอาไปลงทุนซื้อแปลงนี้เนาะ
อ๋อซื้อแปลงนี้เอากำไรไปซื้อแปลงนี้อ๋อเอากำไรมาซื้อแปลงนี้เพิ่มอ๋ออันนั้นก็แสดงว่ามันก็ได้เป็นทรัพย์สินนะพ่อเนาะค่ะ
ล้านกว่าบาทนะ ได้ทรัพย์สินไป
แล้วก็คือจะเห็นพ่อเห็นความแตกต่างเลยใช่ไหมคะว่าหลังที่ใช้ของเราแล้วหลังจากที่ใช้แล้ว ต้นส้มเป็นยังไงบ้างมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง
ไอ้แปลงที่ซื้อใหม่เนี่ยดูมันโตไวนะ
ค่ะ ค่ะ
ผิดหูผิดตาเลยนะ
แล้วต้นที่อายุเขา10 ปีนั่นแหละคะซึ่งถ้าเป็นทั่วไปเขาก็มองว่าต้นมันแก่มากแล้วมันอาจจะโทรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันก็ มัด มันก็ดีขึ้นใบเบยอะไรก็เขียวขึ้นมาหมดละ
อ๋อเขียวขึ้นแล้วก็ ออกดอกด้วยใช่ไหมคะ
ออกดอกออกดอกดอก
แล้วในการอัตราส่วนในการใช้อะค่ะไม่ทราบว่าพ่อใช้อัตราส่วนยังไงคะกับการผสมการละลายน้ำอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ถังหนึ่งน้ำจะมี 2,000 ลิตร
ค่ะ
และใช้ยาเรา2 ชุดนะ
ค่ะ
ฮะ2 ชุดต่อน้ำ 2,000 ลิตร
ค่ะก็ผสมเลยแล้วก็พ่นใช่ไหมคะอ๋ออันนี้พ่อจะใช้แบบเป็นขวดเลยซึ่งไม่ได้ตวงเป็นช้อนอะไรเงี้ยค่ะก็จะเป็น
ผสม พ่นฮะ
2,000 ลิตรไปเลย
2,000 ลิตร
แล้วก็คือปล่อยมาตามท่อเนาะ
ตามท่อเหล็ก
ตามท่อแล้วก็ตามท่อเหล็กแล้วท่อเหล็กนั่นก็จะมีหัวฉีดอีกทีนึงแล้วก็พ่นเลยใช่ไหมคะอย่างนั้น
มีเป็นจุดเป็นจุด
ก็อย่างว่าค่ะก็ส้มเยอะมาก4,000 กว่าต้นก็ต้องอำนวยความสะดวกให้กับคนงานด้วยใช่ไหมคะไม่งั้นก็ไม่ทัน
ใช่ใช่ ไม่ทันเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
ไม่งั้นพ่นไม่ทันอ๋อเหนื่อยด้วยใช่ไหมคะตอนนี้ราคาเป็นยังไงบ้างคะพ่อส้ม
ตอนนี้ราคาช่วงหลังนี่ส้มมันก็ค่อยหมดละ แล้วก็ราคาขยับขึ้น
ราคาขึ้น
แปลงนี้เขามาเสนอให้30 บาท
30 บาทนี่คือรวมเหรอคะพ่อ
รวม
อ๋อรวมเลยค่าเลยค่ะแล้วถ้าคัดไซส์อะคะพ่อเพราะเห็นส้มพ่อนี่ลูกใหญ่อยู่นะอันนี้เขาเบอร์อะไรคะพ่อเขาเรียกเบอร์6เบอร์ 5
มัน มันถ้าไปคัดไซส์ไปร่อนนี่เราไม่เห็นที่ตรงเขาร่อนไงเดี๋ยวเขาก็ย้อนเอาเบอร์ใหญ่ไปเป็นเบอร์เล็กก็มี
อ๋อได้ อ๋อ เลยเหมาเลยอ๋อเหมาเลย
เหมา มันจะง่ายดี
ก็คือ30 บาทพ่อก็โอเคใช่ไหมคะ
โอเค
ก็คือเหมาเล็กใหญ่ไปเลย
ใช่
ก็โอเคอยู่
อืม
ค่ะแต่ว่าดู รอยยิ้มของพ่อเนี่ยก็แสดงว่าประทับใจในผลิตภัณฑ์เนาะ
ก็มันเห็นผลนะ
ค่ะ
เห็นผล แล้วก็อีกสักพักสักวางระยะหนึ่งจะเห็นแปลงใหญ่เนี่ย
ค่ะ
จะเป็นพิเศษเลยแหละ <laughs>
อ๋อที่ว่าอายุจะ10 ปีแล้วนั่นใช่ไหมคะอ๋ออันนั้นก็คือจะเป็นผลงานที่จะนำเสนอต่อไปใช่ไหมคะ
ใช่ ฮะฮะฮะ
อ๋อตอนนี้ก็คือกำลัง มีลูกด้วย
มีลูกด้วยดอก
แล้วก็ออกดอกด้วยแล้วก็ใบก็แตกใหม่ด้วยใช่ไหมคะ
ด้วย ใบแตก เขียวเลยนะ
อันนี้เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปดูแปลงทางด้านนู้นกันเนาะพ่อว่าส้มอายุเกือบ10
ค่ะ
ปีเนี่ยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย คนไม่ค่อยหวังกันแล้วนะพ่อเนาะชาวสวนไม่ค่อยจะมีความหวังแล้วค่ะว่าเขาจะ
ใช่ละใช่ละ ทอเขาทอกัน
เขาท้อว่าจะให้ผลผลิตดี
อืม
ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่มันจะมีแต่ลดลงใช่ไหมคะแต่ว่าแปลงของพ่อเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าส้มเนี่ยสวยขนาดไหนเดี๋ยวตามไปชมกันเลยค่ะ
ใช่
ค่ะตอนนี้นะคะข้างหลังเราจะเป็นส้มสายน้ำผึ้งที่อายุ10 กว่าปีแล้วนะคะเดี๋ยวลองคุยกับพ่อดีดูค่ะว่า ปัญหาของส้ม10 กว่าปีเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะแล้ว เวอร์แพนของเราอะช่วยอะไร
ดีใจที่ว่ามียาตัวนี้มาช่วยนะ
ค่ะ
ถ้ายาตัวนี้ไม่มีมาก็คงจะเหมือนสภาพเดิมแหละ เฉา
เป็นยังไงบ้างคะ
มันเศร้ามันเรื่องนะ
มันเหลืองก็คือแล้วก็ ผลผลิต
ผลผลิตก็อ่อนตอนนี้ก็โอเคทั้งต้นทั้งใบทั้งลูก เขียวทั้งดอกด้วย
อันนี้ก็หลายรุ่นมากเลยในหนึ่งต้นนะพ่อเนาะ
หลายรุ่นหลายรุ่น
นี่ก็กำลังจะออกดอกอีกแล้ว ก็อย่างที่พ่อบอกค่ะว่าส้มทวายนะพ่อ
ถวาย
มีทั้งปี
มีทั้งปี
ค่ะ แล้วพ่อเองก็มีประสบการณ์ในการทำส้มมานานแล้วใช่ไหมคะ
ก็พอมีประมาณ
กี่ปีคะพ่อ
รู้อยู่ ก็10 กว่าปีได้
10 กว่าปี20
20
<laughs>
ทางลิ้นจี่ไง
อ๋อทางลิ้นจี่อ๋อหมายถึงเมื่อก่อนเนี่ยพ่อปลูกลิ้นจี่เหรอคะ
ลิ้นจี่
อ๋อแล้วก็โค่นทิ้งไม่เอา
คนทิ้งมันคือว่ามัน ค่าใช้จ่ายมัน โอ้มันไม่คุ้มหรอกลิ้นจี่
อ่า
ตื่นเช้ามาโอ้โหคนมา ก่อนเที่ยงต้องหยุด
อ่าอ่าอ๋อ
ส่งของ ไม่ทันก็ของเสียอีก
อ๋อ ก็เลยเปลี่ยน
เปลี่ยน
มาเป็นส้ม
เป็นส้ม
เดี๋ยวก่อนค่ะเมื่อกี้ที่เราคุยกันเรื่องราคาส้มได้ประมาณเหมาทั้งสวนนี่เท่าไหร่นะคะพ่อ30
ตอนถ้าเฉลี่ยนี่จะประมาณ25
ตอนนี้ช่วงนี้
บาท
อ๋อตอนนี้เฉลี่ยหมดเลยใช่ไหมคะ
ตอนหลังนี่ขึ้นมา ขึ้นมาก็ดีหน่อย
ตอนแรก25ตอนหลังนี่เป็นเท่าไหร่นะคะพ่อ
25ตอนหลังนี่ก็27 30มันก็อยู่
30อ๋อก็เฉลี่ยค่ะเอางี้ดีกว่า
ที่ไซส์อีกที
คือเราลองสละตะแล้วคำนวณแล้วว่าพ่อเก็บไปเท่าไหร่แล้วคะเนี่ยกี่ตันแล้วคะประมาณยิ้มยิ้ม <laughs> ก็เดี๋ยวก่อนพ่อเก็บไปกี่ตันแล้วคะเนี่ย
<laughs> นึกไม่ออกจริงๆนะมีในบัญชีมีในสมุด
อ๋อ แล้วพ่อประมาณการว่าทั้งสวนเนี่ยประมาณกี่ตันคะ6-7 ตันได้ไหม
ได้
ได้เนาะประมาณ6-7 ตันแล้วก็ ถ้า6-7 ตันเนี่ยราคาขนาดนี้ ก็6-7 ล้านจะหนีไหมเนี่ยพ่อ
<laughs>
พ่อบอกว่าอะไรนะ6 ล้านได้อยู่แล้ว ต้นทุนแล้วคะพ่อ
ก็
ต้นทุนพ่อประมาณกี่ล้าน
ไม่เกิน1.5 ล้านไม่เกิน1.5 ล้าน
ไม่เกิน1.5 ล้าน แล้ว6 ล้านเนี่ยกำไร4 ล้านกว่าบาทเลยนะเนี่ย รวมทั้งหมดแล้วอะเนาะก็คือตัวนี้แสดงว่าตัวนี้ช่วยอะไรพ่อได้บ้างในเรื่องของต้นทุนหรือเปล่าพ่อช่วยไหม
save
ช่วยพ่อ
ต้นทุนเยอะนะ
ลดต้นทุนได้เยอะเลยเนาะค่ะ ใช้ของเราไปแค่200,000 กว่าบาทเองอะ <laughs> ใช่ไหมพ่อ
<laughs>
ค่ะ แล้วก็อันนี้ให้พ่อบอกความถึงความมั่นใจอะค่ะพ่อว่าพ่อมั่นใจแค่ไหนกับผลิตภัณฑ์เวอร์แพนของเราเนี่ยค่ะสูตรอีออนของเราความมั่นใจของพ่อ
จะได้บอกต่อเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็คงจะใช้ตัวนี้ไปตลอด
ค่ะ
นะเพราะมีความมั่นใจมันก็เห็นเนี่ยมันเขียวมันดีทุกอย่างเนาะ
อืม
ก็เลยมั่นใจ
อืม
ถ้า
ต้นทุนที่ลดด้วย
ต้นทุนก็ลดถ้าเปลี่ยนไปใช้อย่างอื่นเดี๋ยวก็ผิดตกถูกอีกอะยุ่ง
อืม อืมก็คือตอนนี้ก็มียาฆ่าแมลงเนาะใช่ไหมคะที่ใช้อย่างอื่นนะคะมีอะไรบ้างไหมไม่มี
ยาฆ่าแมลง ไม่มีอะไร
ก็ใช้ยาฆ่าแมลงตามปกติ
ตามปกติ
ตามปกติแล้วนอกนั้นก็มีใช้ของเราค่ะอันนี้ต้องบอกว่าเป็นความประทับใจนะคะที่พ่อได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราแล้วก็รู้สึกว่า สรุปก็คือใช้ต่อไปเรื่อยๆ
ใช้ต่อ
ใช้ต่อไปเรื่อยๆค่ะอย่างที่พ่อบอกเนาะค่ะก็ค่ะวันนี้สวนส้มที่อำเภอฝางแน่นอนค่ะที่นี่เป็นที่ที่ผลิตส้มสายน้ำผึ้งที่มีชื่อเสียงของประเทศไทยนะคะแล้วที่เราอยู่ที่นี่ก็คือบ้าน
ม่วงชุม
ม่วงชุม
สวนพ่อน้อยดี
สวนพ่อน้อยดีนะคะ ตำบลอะไรนะพ่อ
ตำบลม่อนปิ่น
ตำบล
อำเภอฝาง
ม่วนปิ่นอำเภอฝาง
จังหวัดเชียงใหม่
จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ก็วันนี้ก็เช่นเดิมค่ะทางบริษัทยินดีอย่างยิ่งนะคะที่ได้นำเวอร์แพนนำสิ่งดีๆมาสู่เกษตรกรค่ะที่จะสามารถช่วยเกษตรกรลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์ของเราไม่มีสารพิษเจือปนสามารถเพิ่มผลกำไรได้ แน่นอนเกษตรกรรมไทยยั่งยืนค่ะแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะรอชมกันนะคะว่าเราจะไปที่สวนไหนวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ <coughs>
ใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้